สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคม 2564 ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ เป็นเพราะความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักได้บางพื้นที่ค่ะ สำหรับภาคใต้มีลมตะวันออกพัดปกคลุม จึงทำให้ในช่วงนี้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เช่นกันค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียม จะเห็นว่าตอนนี้มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองก่อตัวอยู่บริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทยตอนบน ซึ่งได้แก่ทางด้านภาคกลาง และชายฝั่งของภาคตะวันออก รวมถึงทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะสำหรับภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองก่อตัวอยู่บริเวณอ่าวไทยค่ะ และแนวโน้มจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างในช่วงบ่ายถึงค่ำและมีโอกาสมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้ โอกาสที่จะเกิดฝนบริเวณประเทศไทยตอนบน ได้แก่พื้นที่ทางด้านภาคเหนือและด้านตะวันตกของประเทศ ซึ่งก็ได้แก่ทางด้านภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออกค่ะ แต่แนวโน้มสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้โอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองจะลดลงค่ะ สำหรับภาคใต้ทั้ง2วันยังคงมีการกระจายของฝนค่อนข้างดี และยังคงมีโอกาสมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ ในส่วนของการพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นนะคะ ในวันนี้มีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ แนวโน้มของวันพรุ่งนี้จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ลมตะวันออกที่มีกำลังอ่อน พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่งผลทำให้คลื่นลมของทั้งสองฝั่งอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 1 เมตรค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับลักษณะอากาศใน